สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชันนะครับผม ห้องนี้จะอยู่เฟส2นะครับ ชั้น 26 เป็นห้องมุมเลย ความพิเศษของห้องก็คือประตูห้องนะครับจะเป็น ระบบดิจิตอลล็อกนะครับ แล้วก็ห้องมุมจะเป็นห้องสุดท้ายก็คือมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเลย เข้ามาจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นครับผมก็จะมีโซฟาหนังไซส์2ที่นั่งนะครับ ตู้เย็น แบบ 2 ประตูครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานไมโครเวฟ ในห้องนั่งเล่นจะมีแอร์1เครื่องนะครับผม แล้วก็มีโต๊ะทานข้าวพร้อมกับเก้าอี้1ตัว built-in ชั้นวางของเล็กๆให้ตรงนี้ พร้อมกับ built-in ชั้นวางทีวีนะครับผมสวยเลย แล้วก็มีทีวีไซส์ 42 นิ้ว 1 เครื่องครับผม ระเบียงห้องจะเป็นระเบียงวิวเซ็นทรัลนะครับผม ถัดมาในส่วนของตัวห้องนอนครับก็จะมี built-in หัวเตียงนะครับ แล้วก็ทำตัว ชั้นเก็บของแบบเป็นบานเปิดได้นะครับ พร้อมกับตัว โต๊ะเครื่องแป้ง built-in แล้วก็มีชั้นวางของเล็กๆตรงนี้ ที่นอนจะเป็นที่นอนไซส์5ฟุตนะครับผม แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของตรงนี้ด้วย ท้ายเตียงก็จะมีแอร์ให้1เครื่องครับผม แล้วก็ความพิเศษของห้องมุมก็คือจะมีหน้าต่างด้านข้าง ตรงนี้เพิ่มในส่วนของช่องแสงพร้อมกับตัว ตู้เสื้อผ้า built-in ที่ทางโครงการให้มาเป็นแบบบานสไลด์นะครับผมซึ่งมีกระจกในตัว แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มา ตัวห้องนี้ก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำนะครับฉากกั้นอาบน้ำเนี่ยโครงการจะไม่ได้ให้นะครับ อันนี้เจ้าของเขาติดเพิ่มมา พร้อมกับตัวเครื่องทำน้ำอุ่น1เครื่องนะครับผม คอนโดพลัมเซ็นทรัลสเตชั่นเฟส2ชั้น 26 เป็นห้องมุม built-in ทั้งห้องครับผมให้ตามนี้หมดเลย ปล่อยเช่าเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม